ร้านผักวัดใจครับ
เขาบอกซื้อเองขายเอง แล้วเราก็เป็นคนขายเองใช่ไหมคะ เอ้ยเราก็หยิบตังค์เขาเข้ามาใส่กระเป๋าเฮ้ยเราทอนห้าบาทหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอีกเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไปกันแล้วก็ไปทำกับข้าวเองค่ะ สวัสดีค่ะแม่นันนะคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะและที่นี่ข้างหลังแม่นัททะเลสวยงามมากเพราะเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านทางสายนะคะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบนั่นเองและที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรอาหารอะไรอร่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปชมกันแต่วันนี้แม่นัทมีรถซิ่งด้วยนะ เร็วใครจะไปก็แม่มั่งยกมือขึ้น ลบ ลบไปแม่จะซิ่ง อันนี้เราก็เริ่มไปเที่ยวแล้วนะคะให้ผู้เชี่ยวชาญขับดีกว่าเพราะแม่นัทขับน่าจะไม่รอดนะคะใครมาเที่ยวนี่ก็สามารถจองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สามารถพาเที่ยวกันที่ชุมชนได้เลยบรรยากาศงี้รถอย่างนี้นะคะใครอยากมาทำกิจกรรมแบบแม่นัทวันนี้ก็มาได้เลยนะคะ สามารถนั่งรถแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวที่แรกเราจะไปดู ชุมชนชายคลองครับในช่วงปกติเขาจะไปดูปูก้ามดาบกันแต่ว่าฤดูนี้มันไม่มีครับ
ปกติเขาต้องมาเดือนไหนกัน
ตั้งแต่มีนาครับมีนาถึงกรกฎาคม
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาใครอยากมาเที่ยวมาช่วงมีนากำลังดีนะคะแต่แม่นัทอะมาก่อนไง
ตรงนี้ก็ร้านผักวัดใจครับเดี๋ยวขากลับที่เราจะมาแวะกัน
อ๋อ ก็คือจ่ายเงินวางไว้เองนะ
เอาใส่กระป๋องไว้เลยครับแล้วก็หยิบผักไป
เดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวเราแวะ มีงัวด้วย งัวสวยนะเนี่ยคนนี้
อันนั้นพระมหาธาตุเจดีย์ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะใครอยากมาขึ้นก็ขึ้นนะมันมีทางขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รถยนต์ปกติเขาเอารถอะไรขึ้นรถยนต์
เอารถยนต์ขึ้นได้ครับ
เอารถยนต์
แต่ซาเล้งจะขึ้นไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> ทางมันชัน
อันนี้ก็คือวัดทางสาย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาแวะตรงนี้แหละ
อันนี้คือ รถจะพาเรามาดูปูก้ามดาบนะคะแต่ วันนี้น้ำเขาขึ้นนะคะเราไม่สามารถดูปูก้ามดาบได้ปกติอะถ้ามาเดือนมีนาเป็นต้นไปอะเขาจะแบบน้ำเขาจะลงไงแล้วปูก้ามดาบเขาก็จะขึ้นมาแบบมีหลายตัวมากเลยอะค่ะใครอยากมาเที่ยวต้องมาช่วงเดือนมีนานะคะแต่แม่นัทพามาดูไงว่าที่นี่มีแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเที่ยวอีก และเราก็ถึงแล้วนะคะจุดชมวิวและตรงนี้คือที่
ปกติตรงนี้เราจะพาน้องเที่ยวมาเจาะหอยครับเจาะหอยนางรมแล้วก็กินหอยนางรมสดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดตรงนี้กันเลย
อ๋อ โอ้โหหน้าน้ำขึ้นนะคะ
นี่ครับ ใช่มันมีมรสุมแล้วก็น้ำเยอะช่วงนี้
ต้องมาช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ
เจาะหอยไม่ได้ ใช่ครับตั้งแต่มีนาเหมือนกันนะครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดมาเดือนมีนานี่ก็จะได้ดูปูก้ามดาบแล้วก็เจาะหอยนะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะช่วงหน้าร้อนค่ะเดี๋ยวแม่นัดไป
ครับเจาะ แล้วก็
ที่ต่อไปดีกว่า ไปกันค่ะ โอ้โห แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะร้านผักวัดใจ ไปวัดใจกันยังไงเราไปชมกันค่ะ ไม่มีคนขายด้วยเขาบอกซื้อเองขายเอง แล้วเราก็เป็นคนขายเองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขายกันยังไงอะคะ
ปกติก็จะมีราคาเขียนไว้ครับ ถ้าไม่เขียนผมก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกัน แต่เวลาผมมาซื้อเขาจะเขียนไว้ตามถุงอ่ะ อ่า
อ๋อ เขียนตามถุง
เนี่ยอย่างเนี้ยถั่วสิบบาทเนี่ยครับเขาจะเขียนไว้
อ๋อ อันนี้คือยี่สิบห้าบาท อันนี้คือเสาวรส
ใช่ สับปะรด
อันนี้เป็นคนขายเองนะคะ เลขเข้ามาก็แจกฟรี เอาไม่ใช่
ผักส่วนใหญ่ก็จะมาจากสวนของเขาเลยนะครับ ปลูกเองอยู่บ้านข้างในนี้แหละ
อ๋อ อันนี้ถั่วสิบบาท นี่คือสิบบาท เสาวรสยี่สิบห้า อันนี้คือยี่สิบห้า นี่ยี่สิบห้าบาท มะละกอ เดี๋ยวเราเอาเสาวรสกลับ เพราะว่าเรากลับกรุงเทพอันนี้อยู่ได้หลายวัน แล้วเราก็จะเอากล้วยกลับนะคะ เพราะว่าเราจะไปฝากนกที่บ้านเราค่ะ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า สิบบาท สามสิบห้า ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าให้ไปหกสิบ เอ้ย เราก็หยิบตังค์เขาเข้ามาใส่กระเป๋า เฮ้ย เราทอนห้าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอีกเท่าไหร่เนี่ย
ที่ถ้าใครอยู่กรุงเทพอยากกินผักปลอดสารพิษก็มาซื้อที่นี่ได้นะ
ขับรถ ขับรถมาเลยค่ะ ซื้อเอง ขายเอง ไปกัน แล้วก็ไปทำกับข้าวเองค่ะ อุ๊ย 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มีอะไรคะ
อ่าวันนี้มีเมนูนะคะ แกงเขมงมะพร้าวกับไก่บ้าน
แม่นัดนึกว่ามะพร้าวอ่อนเนี่ยจะชิม
<laughs> ไม่มีเนื้อ
อ๋อไม่มีเนื้อใช่ไหมคะ
ขอโทษไม่มีเนื้อ ก่อนจะได้เนื้ออันนี้มา เราก็เอามะพร้าวที่ไม่มีเนื้อเนี่ยค่ะ มาแล้วก็แกะแกะออกมา
คะ แทะไม่ได้ใช่ไหมคะ
แทะไม่ได้เดี๋ยวฟันร่วง
โอเค
เราก็ไปหั่นนะคะ
ค่ะ
หั่น หั่นประมาณนี้ค่ะ
ไม่เอานิ้วนะว่า
นิ้วนี้เอาไว้ครบค่ะ ไม่อยากได้เก้านิ้ว อันเนี้ยทำเสร็จแล้วเราไปลวก
อ๋อลวก
ลวกน้ำนะคะ เป็นลักษณะนี้ ถ้าไม่ลวกจะแกงไม่ได้ มัน มันจะออกฝาดฝาดอะ
เราต้อง
เครื่องแกงเราก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็พริกแห้ง กระเทียม เกลือนะคะ
พริกแห้งเราใช้แค่พริกอันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้เม็ดใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า ลักษณะนี้นะคะ เครื่องแกงที่ทำออกมาเสร็จแล้วค่ะ
อืม และอันนี้ก็คือไก่บ้าน
ไก่บ้าน ขั้นตอนต่อไปก็เป็นวิธีการแกงนะคะ ปรุง ทีนี้ก็เอากะทินะคะ
รู้ ใช่
กะทิใช้หางก่อนนะคะ
ใช้หางก่อนนะคะ
ก่อนที่ไก่ ถ้าเกิดเอาหัวเลยไก่ยังไม่สุก
อ๋อ เราจะรวนไก่ก่อนหรือเปล่าคะ
ค่ะ เดี๋ยวรวน
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไข่ยาพึ่งค่ะ
อ๋ออย่าเพิ่ง
ให้เดือดก่อนค่ะ แล้วใส่เครื่องแกง
ให้เดือดก่อนนะคะ เขาบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไปก็ได้
<laughs> ให้มันเดือด
อันนี้คือไก่สาวใช่ไหมคะ
ค่ะ สาวหรือหนุ่มไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อน่าจะหนุ่ม
อ๋อ อ๋อ หนุ่มดูตรงไหนคะ
ค่ะ
เอกเอกเอกนี่มาคะมี
แต่ว่าหนุ่มไม่มีไข่ยังยังเด็กอยู่ค่ะ
อ๋อ ไม่มีไข่นั่นเองก็คือไก่หนุ่มค่ะ เพราะไม่มีไข่นะคะ อันนี้หนูต้องไปล้างน้ำต้มมะขามหรือว่าอะไรเปล่าคะกันดำ
คือหั่นแล้ว ช่วงหั่นก็เอามะขามใส่น้ำเปล่านะคะใส่น้ำเปล่า
เห็นเห็นเป็นเทคนิค
แล้วก็เอานี่ลงไปแช่
กันดำกันดำนะคะ ถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยไว้สักพักมันจะดำค่ะถ้า
ดำหมดเลยค่ะ ดำดำ
มะนาวหรือว่าส้มมะขามได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปลวกค่ะหุยแต่อันนี้ก็มีอีกเมนูใช่ไหมคะว่า
ยำผักกูดค่ะ
ยำผักกูดนี่
ค่ะ ยำผักกูด
เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูต่อไปนะคะเขาชื่ออะไรนะคะ
เขมงมะพร้าว
มีมีชื่อเดียวใช่ไหมคะ
เรียกกะลาก็ได้ค่ะ
ออกแล้วกะลากะลาต้องบอกกะลาอ่อน
กะลามะพร้าวค่ะ
คือไม่ถึงหนึ่งชั้นถ้าเนื้อหนึ่งชั้นปุ๊บเราจะขูดกินทันทีค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เป็นมะพร้าวอ่อน
อันนี้เอาเครื่องแกงใส่ลงไปนะคะ
ถ้าทำไมถึงผัดเครื่องแกงกับหางกะทิอะคะ
จะได้เอาไก่ลงไปเคี่ยวอะค่ะไม่งั้นไม่งั้นถ้าเอาหัวใส่ก่อนนะคะมันจะมันเยอะมาก
อ๋อจะได้เอาลงเคี่ยว อ๋อมันจะมันเกินไปอ๋อหนูก็ว่าแกงทำไมทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อ
มันเกินไปแล้วมันมันเป็น แดงๆ หัวกะทิจะลงสุดท้ายอะทานเผ็ดกันไหมคะเนี่ยป้าจะใส่ให้
ค่ะ ค่ะค่ะ ตามหน้าตาหนูเลยค่ะ <laughs> แล้วถ้าถ้าเกิดหน้าตากล้องอ่ะ
หน้าตากล้องต้องกินต้มจืดอะค่ะ
โอ้โห
ว่าว่าเฉียบมาก
ยอมไม่ได้ซะแล้ว ขอพริกแกงอีกครับอย่างเงี้ย
อาใส่หมดเลยนะคะ
โอ้โห
อ๋อได้เลยค่ะ
ให้แซ่บเลยค่ะได้เลยจัดให้
โอ้โห
เราให้กะทิเดือดนะคะเนี่ยเอาเครื่องแกงลงไปละลายนะคะ
หนูยำผักกูดให้ไหมคะคือผักกูดเนี่ยนะคะจะบอกว่าเป็นพืชที่วัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ได้เลยนะคะขึ้นมางามอย่างนี้นะคะแบบบ้านแม่นัดอะปลูกไปไม่ขึ้นเลย
อันนี้เขาไม่ใส่สารอะไรเลยเขาปลูกธรรมชาติในหมู่บ้านนะคะต้องรอ
ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำยำที่คุณป้าผสมมาแล้วนะคะเราใส่ ใส่กุ้งนะคะใส่นะคะ
ใส่หอมแดงค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับ
อ๋อใส่หมูสับ
ค่ะ
กุ้งนี่ตัวผู้ตัวเมีย
เอ๊ะตอนซื้อมาก็ลืมถามพ่อค้า
โอ้โห จะไปถามไหมคะ
ไม่รู้จะดูส่วนไหนของกุ้งอะค่ะ
นี่
ถ้าลูกลูกรู้ก็บอกป้าด้วยนะ
อันนี้เราไม่ต้องมีผักอย่างอื่นใช่ไหมคะเช่นขึ้นช่ายต้นหอมอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องไม่ต้องเลย ตักราดเลยค่ะ
โหน่ากินมากเสร็จแล้วนะคะฝีมือเรา
เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
เหมือนแค่คุกเกเลยที่ทำเองมาเนี่ยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเป็นไงเป็นไงฝีมือ ยกให้หนูใช่ไหมอาจารย์เนี่ยค่ะ
ให้เลยค่ะ
ให้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะอย่าลืมจ่ายตังค์นะคะ ให้ได้ค่ะจ่ายตังค์ด้วย
จ่ายตังค์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
เดือดสิคะเดือด
เดือดสิคะไม่เดือดไม่เดือดป้าจะเดือดแทนใช่ไหมคะ
อืม ไม่เดือดป้าโมโหนะ
อ๋อโอเคเดือดเลยค่ะเดือดเลยค่ะของอร่อยวัดจาก
ของเรามีของสดค่ะกุ้งหอยปูปลาเลนี่เลย
ใส่แบบกรุบ
นี่คือเนื้อมะ กะลามะพร้าวนะคะกะลา
อันนี้ใช้กี่กี่ลูกอะคะประมาณกี่ลูก
อันนี้หกลูก
โอ้โห
ลูกหนึ่งประมาณถ้วยอะค่ะเท่าถ้วยลูกนี้ค่ะ
อืม
นี่คือหัวกะทิที่เราแบ่งออกจากหางนะคะเราจะไม่รวมกัน เพราะถ้าแกงกับหัวกะทิก่อนเนี่ยมันจะแตกมันแตกมันมาก
อืม
ค่ะ อันนี้น้ำมันจะออกเดี๋ยวก็จะเป็นน้ำขาวๆหน่อยอย่าคิดว่าไม่เผ็ดนะคะน้ำขาวๆอ่ะ
ค่ะ
เผ็ดนะคะ
โอเคเราใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ
ใส่ใบมะกรูดเพื่อความหอมนะคะ
ค่ะ
เราจะไม่ใส่ของอื่นเพราะว่าแกงอันนี้มัน
อันนี้ก็เสร็จแล้ว
มันเป็นผักชนิดหนึ่งที่
เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็รู้ว่าปิดฝาอีกรอบ
ปิดฝาให้มันเดือด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนการแกงขมิ้นมะพร้าว
นี่ก็ช้อน
กะลามะพร้าวของเรา
ขมิงขมิง อันนี้ก็คือสองเมนูของเราเสร็จแล้วนะคะ แกงข้าวเหม็งมะพร้าวหรือว่าแกงกะลามะพร้าวนั่นเอง
มะพร้าวค่ะ กะลามะพร้าวอ่อนนะคะ
ใช่ แล้วก็นี่คือยำผักกูดนะคะ
ยำผักกูดอันนี้คือแกงอยากชิมไหมคะคุณน่าอยากอ่ะยกให้
อยากชิมค่ะงั้นหนูขอ หนูขอไปชิมตรงนู้นนะคะ
ยกให้เลยค่ะยกให้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เพราะว่ากลัวป้าจะแย่ง
ไม่แบ่งใครอ๋อ
ไม่แบ่งใครอ่ะ ไม่แบ่งแต่กล้องด้วย ไปดีกว่าค่ะ
อ่ะอันนู้นไม่เอาใช่ไหมคะ
เอาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเอาค่ะ <laughs> ไปดีกว่า
ค่ะ <laughs>
อันนี้คือแกงเขม็งมะพร้าวหรือแกงกะลามะพร้าวอ่อนนะคะ อืม เดี๋ยวแม่นัทขอตัวไปชิมแล้วก็ข้าวหนึ่งหม้อสักสามกิโลก่อนนะคะ อร่อยมาก วันนี้แม่นัทได้มาเที่ยวที่ชุมชนบ้านทางสายนะคะ ได้ไปซื้อผักได้ไปวัดแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ตามวิถีชาวบ้านเลยใครอยากมาเที่ยวแบบแม่นัทก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ ที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi บ้านทางสายค่ะ และอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แม่นัทขึ้นเพจให้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ทางเพจเลยนะคะ และที่นี่แม่นัทก็คืออยู่ที่ไหนเอ่ย แบบว่าบ้านพักไม้ไผ่ ก็คืออยู่ที่เนี่ยก็คือจะมีแบบซุ้มเป็นไม้ไผ่ แล้วก็จะมีที่พักอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วแบบที่พักเนี่ยอยู่ใกล้ทะเล แล้วใครอยากได้แบบ feel ธรรมชาติเนี่ยสามารถมาพักได้เลยนะคะ ที่บ้านไม้ไผ่นะคะ ก็คือติดต่อได้ที่นี่ได้เลยค่ะ ก็สามารถติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะ บ้านพักไม้ไผ่อยู่ติดทะเลวิวดีมากค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ แม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทในครั้งนี้ค่ะ และอย่าลืมติดตามแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชนะคะ คลิปหน้าแม่นัทจะพาไปเที่ยวชุมชนไหน กินอาหารอร่อยๆแบบนี้ที่ใด อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นัทจะพามาเที่ยว OTOP Nawatwithi แบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถเที่ยวภาคเหนือใต้กลางออกตกและภาคอีสานครบจบทุกภาคกันเลยค่ะ ถ้าอยากซื้อสินค้า OTOP จากชุมชน ก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ เพราะที่นี่รวมสินค้าทั่วประเทศ นอกจากเราจะได้สินค้าแล้ว ก็ยังได้ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในชุมชนอีกด้วยนะคะ ทุกครั้งที่อยากเที่ยวแบบวิถีชุมชน ก็คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปทราเวล ดอท เน็ต แค่คลิกคุณก็จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินสุดฟินกันไปเลยจ้า